You rock. I I admit nothing but my sadness that you're gone. Book, book, book! That is what. Book, book, book! That is what you. Book, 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 book!
你行你行 你 上你上
See you later, nerds. See you later, nerds.
你 行你行你上你上。
เพราะเนเธอร์ท็อกซิน damage over time มันแรงอยู่นะ อิฟราได้ปาดมาที่ปั๊ปปี้ครับผมปั๊ปปี้เฟรชชิปหลบอีลูซิออฟครับไปจะจ่อไม่ได้พอเจอไทกะฆ่า แล้วไทกะไล่ยิงเคอเรียแมปเปิดหรือเปล่าหาไม่เจอครับผมหลบข้างไปก่อนฮะ ด้านตัวของมาทาแมนก็ถอยขึ้นไปฮะ แล้วข้างนี้อ้อมมาสตันซอมแฮมเมอร์ครับแล้วรอดหรือเปล่าใส่ปั๊มมาอีกทีคุกกี้โดนยกกลางอากาศ ไม่รอดใส่ครับอินเนียจังหวะดี สกอร์เป็นศูนย์สองครับ เงินหนึ่งตอนนี้เป็นด้านเซนทอร์วอร์เนอร์ครับบ็อกซี่ฮะ ด้านบนนี้โดนก็สเตนตีครับผม จับยกมาฟาดเน้นๆเรียบร้อยใส่ตายครับ ขนาดมีคุกกี้ก็ยังหนีไม่พ้นนะเจอสตันแล้วก็เจอยก แอนติเมเฉือนมานานนั่นบ็อกซี่ไปก่อนนะบ็อกซี่อัดลีชาลีเอตเต็มนะเอาไว้สะท้อน กินฉีดเข้าไปมอจะไม่คิดเสร็จครับทางด้านของกอยฟ้าตายฮะ ด้านล่างนี้ก็ปิงจากหน้ามาครับกินยัดลงต่อครับเดินไม่ออกครับโดนปิด passive ด้วยฮะ เซนทรัว หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย เข้ามาปาดผมทางด้านนิชาก็เก็บไทกาไปแล้วตรงกลาง สันเรปาดครับผมมุดซ้อมเหยียบน้ำน่องไปก่อนฮะ วางเนโดซิดไปไม่ไหวครับนิชา มากันสี่เลยครับทางด้านทีม Liquid เนี่ยสเปนให้สเปนฟาร์ม ส่วนแอนติเมตก็เร่งฟาร์มต่อฮะเอาแบทเทิลฟูรี่ครับบิวเหมือนเดิม แอนติเมตปิงไปแล้วฮะตามไหมบ็อกซี่ แอนติเมตน่าจะแวะฟาร์มตามจุดครับโอ้สมองหลุดไปมีปั๊ปปี้ก็มาตัดพอดีครับ เกือบไปแล้วครับมาทำว่าแมน ถ้าปั๊ปปี้ไม่มานี่มาทำว่าแมนนอนครับนอนยาวอีสปอร์ตสแตมพีดเปิดฮะ เข้าไปบนฮุดซ้อมดับเบิลเอ็ดบาร์ครับมอจับกิเซตครับ ใส่ลูโรโรลิ่งครับเบลเดอร์เข้าไป ทางด้านโนของกอยป้ายืนคนยืนแทงไว้อยู่ครับแต่ด้านของบ็อกซี่ยืนไม่ไหวซันเรปาดใส่ด้านเป็นนิชานิชาไม่รอดฮะทางด้านนี้ซุปเปอร์โนวาเปิดไว้ริวเชเดอร์ยิงไข่ ยิงไข่แตกไหมไข่แตกไปที่ร้อยยอมแรกแล้วครับทางด้านโอไซ อินเนียครับ ทำยันกันไปอยู่แล้วดีมคอยจับล็อกมาพอมีลูกหมีแล้วตามด้วยรูบิก ดาเมจไม่พอผมแล้วก๊อปปี้สวนไปฮะเป็นด้านของอิลูซิออฟ ฝั่งแอนติเมตก็ฟาร์มครับฟูรี่ทางด้านสเวนก็ฟาร์มครับผมมิกกี้ มิกกี้จะขึ้นเป็นอากานิมต่อฮะโอ้ยพุ่งตีกับซูเปอร์แมน ฟิงได้มาเป็นเอ่อดิสคอร์ดครับผม Game ออฟดิสคอร์ดนะ เดือดเดือดกันไป วันนี้ขึ้นมาฮะ ดีมคอยจับล็อกไว้ใส่ด้านฟินิกครับไซเลนยัดต่อฟินิกรอดไหม ไม่รอดครับผมไซกะ แต่เข้ามาก็วีสเนีย โรลลิงตามครับยับซอ พอทำให้กินเสร็จหยอดใส่แล้วก็กิ้งทามมิ่งไปครับผมพ่อหมีจะแปลงร่างเอาแม็กเลือดแต่ไม่ไหวครับ
You sound like.
ยืนยิ้มยิ้มอยู่นะเมื่อกี้ โดนเข้าแล้วฮะสแตมพีไล่ฮุสซองครับยอมเบรกลิงครับผมทางด้านตัวของเซนทอร์ ละลายครับผมปั๊ปปี้ฮะ บอลทำให้กินเสร็จเข้าไปในโลชาครับซุปเปอร์แมนชนเข้าต่อฮะ จ่ายอันตีไม่ได้แต่มันยับซอตายซื้อเกินมาทันทีฮะซุปเปอร์โนวาโซนไปทางด้านไวเปอร์โดนรวมไปเยอะครับผมสเวนรอครับพุ่งเข้าไปซัดมาฮุนซับเหยียบมาสเวนสับเยี่ยมยาวของนิชาไม่รอดผมดับเบิลคิวด้านมิกกี้ฮะ อิลูซิออผ่านไปฮะดีมคอยเลยไหมดีมคอยคูดาวฮะสคัตเตอร์บาร์ ไปหินครับผมปวดปวดนิดหนึ่งซันเลฮิวไว้ฮะ คุกกี้เข้าไปแล้วก็ไซเลนอิลูซิออฟออกมาอีกที ดีมคอยล็อกไว้ต่อผมเก้งเข้าไปชนแล้วฉกเอจีหรือเปล่าไงเป็นการล้านโลชายแบบมิกกี้เก็บเอจีได้แล้วสเวนที่บอกสตันสองครับรวบไปปั๊ปปี้ตายต่อฮะยามซอโดนยกครับกลิ้งออกไปได้ส่วนเรื่องของไซก็กระโดดขึ้นไฮกราวสแกนเตอร์บลาดึงไว้แต่ได้สเวนอีกวิหนึ่งครับพุ่งเข้าไปชนได้ปั๊มเข้าให้ครับสับเน้นๆสับเน้นๆเรียบร้อยใส่ตายฮะ แต่ด้านแอนติเมตและโดโต้บ้านแตกครับผมอุ้ย มาทำว่าแมนครับแรดโดโต้ฮะฟูเซาเหยียบไม่ถึงครับทางด้านบ็อกซี่กลิ้งออกไปครับยามซอ ตบยับไปครับผมตบยับยับสไลด์ออกมาทางด้านปักสแกนเตอร์บาร์ดึงไว้อิลูซิออฟครับบาดเข้าเยี่ยมต่ออีกทีสเลย์เข้าไปเนี่ยหนงคอยฟ้าผมสแตมพีครับ ไล่ล่าได้อยู่ครับผมเกาะเข้าไว้แต่หินมา ตามฝั่งนี้แปลงร่างของแม็กเลือดผมแม็กใช้ระเบิดไปวางครับผมด้านโอคอพิษลงต่อเบรกพาสซีฟซูเปอร์โนวาเปิดเข้าไว้ครับทางด้านแอนติเมตเข้ามาช่วยตีไข่แล้วบอลทำเมื่อกี้เสร็จมา
คุณตำรวจครับมีคนดูบ้านผมเหยียบหลังคาแตกไปแล้วครับ
ไข่แตกก็บอกไข่ระเบิดครับผมเอาไข่ ไม่ได้บอลแล้วบอลทำแม็กกับแย้มซอตายผมอีกนิดเดียวครับอีกคิดเดียวตีไข่แตกแล้วสเลจีเข้าไปนี่ด้านของนิชานิชาวาร์ปกลับไปแล้วครับ ด้านนี้สเวนครับสตันและสับยับยับใส่เรียบร้อยครับผมไม่รอดแล้วทริปเปิลคิวได้มิกกี้กอดไหลเลยฮะ อินเสเนียครับผม ก็ปีเนเทลท็อกซินมาปิดพาสซีฟฮะ บิงลดคูลดาวไปสองวีเนี่ย ยกไปผมทางด้านของปั๊ปปี้เรียบร้อยปั๊ปปี้แตกพ่ายครับ
Formation.
ไอติเมครับและโดโต้ต่อจะมีคนมาดีเฟนซีฟหรือเปล่าเอ่ย อิลูซิออผ่านไปโยกถอยออกฮะ โรลลิ่งกิ้งเข้าไปผมแล้วก็ใส่หนักต่อบอลทำกิเสร็จทางด้านโอคอยฟ้าครับ โดนมานาวายสะดุดไปนิดนึงแล้วเตะหินครับยับซอจัดการเล่นคอยฟ้าไม่ได้ฮะ อีกครั้งได้ถอยออกครับผมถึงนั้นไทกะ กริ่งไปไม่ทันครับผมทางด้านโอของฝั่งยับซอฮะ
Dire's bottom barracks are under attack.
โรลลิ่งกิ้งชนเข้าไปฮะสเวนลอยแล้วอยู่ครับผมชนเข้าเต็มข้อฮะทางด้านยับซอละลายครับเจอก็สเตนซูเปอร์แมน อุ้ยลูบิกก๊อปปี้นี่เทอร์ท็อกซินอีกฮะ ทางด้านปั๊ปปี้โผล่มาบิงไปสเวนลอยมาครับผมชนด้านซ้ายครับสับเน้นๆใส่เรียบร้อยมาคุกกี้ถอยออกไปได้กดรองเท้าการเดียน แล้วชนเข้าย้ำต่ออีกแล้วรอบครับมิกกี้ครับพอทำว่าแมนเอาหน้ามาแนบนี่โดนสับครับผมเกือบตายฮะ พิษของไวเปอร์สแต็กทางด้านสเวนไปมอทำเมื่อกี้เสร็จครับสแตมพีดเปิดย้ำครับหลบทางด้านมอทำเมื่อกี้เสร็จกลิ้งมาครับผมยาวซอซุปเปอร์ว่าเปิดไว้ครับสเวนยังไงต่อดีครับพุ่งอัดเข้าไว้ครับสเวนยังรอดไปอยู่ครับฝั่งด้านโนมาทำแมนครับอาศัยจังหวะที่สเวนครับจะตายแล้วครับเข้ามาเก็บงานไทกากับมิกกี้ตายบ็อกซี่ว่าไงครับบ็อกซี่วาร์ปกลับไปแล้วครับพิษยัดลงต่อบ็อกซี่วาร์ปกลับไปได้ส่วนด้านมาทำแมนครับเคาน์เตอร์สเปลเปิดมาสับยับยับผมตบยับยับแยกล่างหลบไปแล้วก็สเปลบล็อกยับต่อโดดถอยออก ด้านนี้ครับคุกกี้ยัดลงต่อจัดการลูกหมีลูกหมีตายครับผมมานาวอยยัดต่อที่ด้านอิสเนียอิสเนียไม่รอดครับ เสกลูกหมีมาใหม่ครับคอยฟ้า เข้าตีโลชาผมตรงนี้มีอัลสวอร์ดครับอยู่นะฮะทางด้านทีม Liquid ครับ ใช้เวลาในการเอาโรชานะหรือเปล่ามีริวเชเดอร์ครับลดกรอให้ฮะ เตรียมตามซื้อซินเวทนะฮะ กลิ้งเข้าไปครับไซเลนนั้นบ็อกซี่ไว้ก่อน ไปหินสโลครับกดกันเวทไว้ฮะบ็อกซี่ เดมเนชชนครับจับยกไปเทเลเคนซิสแต่พีดไล่บทยับซอโดดเข้าแล้วครับ คุกกี้ถอยออกจากด้านโลดูอิครับสแกตเตอร์บลาดึงไว้ก๊อปปี้คุกกี้มาอินสเนีย คุกกี้มาถึงหรือเปล่าสตาร์ทโดดด้วยครับแล้วสเวนตามยับต่อเรียบร้อยครับใส่ดับเบิลคิวนั่นมิกกี้ฮะ แบบเดือดๆ เลเวลสูงสุดตอนนี้เป็น แอนติเมตกับสเวนครับเลเวลยี่สิบห้า
Do Radiant want their middle tower to hold?
แอนติเมต อัพมาเป็น counter spell ครับ resist อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
And here's a fortification from Radiant.
ส่วนสเวนก็ก็ส เตน damage อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับแรงจัด
Dire just fortified.
ชิวการเปิดไปครับผมแล้วฮุซับเหยียบสองครับทำได้สวยฮะสเวนสตาร์ทยันแล้วแมวผมดีชาละลายครับทางด้านโนของฝั่งนี้ก็ซุปเปอร์ว่าคัดไว้ก่อน
It's not every day you get to see Radiant.
เข้าตีด้านของ tower ต่อเนื่องเลยไหม ยังไม่เข้าครับผมถอยกลับแล้วเอา tower tier สอง set up รอบนอก สลับบูทมาใส่ฮะ Stampede ครับผมหนีอีกแล้ววิ่งเลยครับยับซอเดือดไปไหนจับยกมา คุกกี้ยันลงย้ำต่อเฟดโบไปสเวนสตาร์ทครับดอกนี้แอนติเมตเข้ามาเสิร์ฟครับแยกล่างครับตีเข้าไปครับก๊อปปี้สกิลบลิงมาต่ออีกแล้วรอบครับ ทางฝั่งรูบิก นั่นฟินิกก็จะกระนิมฮะ ด้านล่างนี้โผล่ครับผมจะสโลคิวอินสเนียได้ป่ะสเวนมาจากด้านหลัง หยอดบอลทำพิเศษครับผมพอดีแล้วใส่สแตมพีดบอลนั้นใส่ย้ำต่อทางฝั่งไวเปอร์ผมพิษยันรัวๆครับยันรัวๆเดินออกหรือไม่ดิซามใส่ไวเปอร์ครับยิงไม่ออกปั๊ปปี้ดีมคอยแล้วแล้วไวนิ่งลิฟครับอิลูซิออฟผ่านไปที่บ็อกซี่ จะมานาไว้ผมก็ยั้งกันไว้ครับทางด้านของแอนติเมต น่าจะโดนซาเบรอโรริงเก่งผ่านมาผมบ็อกซี่ครับคุมซ้อนอยู่สองซูเปอร์โนวาไปแล้วก็ซัดยัดไปที่สักซ่า
เขาหิวนมไม่ได้กินข้าวแหละถึงดูออก
จะเวียนต่อเรียบร้อยว่ะยับซอตายครับผม ฝ่ายด้านมาทอมแมนตายเหมือนกันครับเอาหน้าไปแนบไข่ไข่ไม่แตกกับไข่ระเบิดไปฮะได้มาต่ออีกทีผมที่นั่นว่าไวเปอร์ไวเปอร์สไลด์ขึ้นขอบบอลครับสเวนสตันคลีปสแปนครับแบบเซียนครับทางด้านมิกกี้ฮะ โอ้โหมีเอาสวัสดเห็นแวบๆครับข้างๆนี่เห็นคลีปครับ ก็เลยสตันและสับย้ำต่อ ไปหมดครับยับซอมาทำว่าแมนครับนิชาแล้วก็ใส่ขึ้นบ้านสบายครับทีม Liquid จะเป็นเกมของพวกเขาหรือเปล่า ด้านตรงกลางนี้ครับดีมคอยล็อกไว้แล้วบอลทำเพื่อพิเศษครับใส่เต็มที่ฟินิกฟินิกเรียบร้อยผมแล้วก็มาตบด้วยปาเป้ครับ ปาเป้ก็ดิดเด้งไปตีลูกหมีครับมีคูดาวครับเสกไว้เยอะ โรเร่งเข้าไปต่อสเวนมาจากด้านหลังครับแล้วก็สเตทเปิดสับยาวๆที่ด้านของนิชาคุกกี้ช่วยไว้ก่อนสเวนครับผมสตาร์ทยัดต่อผมเข้าถึงตัวได้เฉือนมานาด้านสเวนครับผมแต่สเวนกวาดแรงมากผมก็สเตททางด้านมาทำแมนบีเคบีไปแล้วถอยทำไปยังสอบไม่รอดผมดับเบิลคิวด้านมิกกี้ครับไล่ต่อด้วยไซบอลไซเจอร์ซาเวรอผมล้วงออกมาครับจากขอบบาร์เนี่ยครับทริปเปิลคิวก่อนไล่ครับมิกกี้แล้วก็ตีโลชาต่อครับทีม Liquid ครับโลชาแถมรีเฟชเชอร์ ด้านบนนี้และโดโต้ไปต่อครับ ยกเทเลคนิซิสไปที่ปัก แอนติเมนลงมาเฉือนใส่ด้านบ็อกซี่บ็อกซี่ฮุบซ้อมไปก่อนคุกกี้ไปไม่โดน ปิงลงล่างไปครับไล่ใครดีฮะซาเบรอไปแล้ววาร์ปกลับก็คอยฟ้า ทางด้านบ็อกซี่ก็ถอยกลางมา เสียบาแรกกลางไปครับทางด้านทีมซีเคทฮะ
นกมันขโมยอะไรไป
เซนทรีรีเช็ค ตีทาวเวอร์ยับเลยผมทาวเวอร์เทียร์สามแตกกับป้อมฮะยังไม่ได้จ่ายเครื่องผมแล้วลูกหมีตบบ้านนะ ซันเลฮิลครับยันไว้ให้แปลงร่างเพิ่มแม็กเลือดครับคอยฟ้า ฮิตใส่เข้าไปที่สเวนครับ ฮิตรัวๆฮิตรัว วินวอลทำเป็นถอยขึ้นมาต่อฮะมิกกี้ ก็ตัดไปเต็มที่ไวเปอร์ผมดีคอยจับล็อกไว้สไลด์ออกมาช่วยนั่นไวเปอร์ก่อนด้านหลังนี้ครับปีอันติเมทเข้าไปเหลากดโกเซปเตอร์ไปมานวอยตัดไปได้แล้วสตันยันต่อมาทาวแมนเรียบร้อยผมมาทาวแมนมีบายครับ หยอดไปหมอจากเมื่อกี้เซสไปแล้วแต่เขาเปิดบี
ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา
เค บี สวนครับตีขึ้นมาแรกแตกฮะเข้าไปใส่เลนย้ำต่อที่สเวนครับสเวนสตานิกครับเสริมเข้ามาอีกทีสเวนโดนสตันหรือหรือเปล่าครับสะท้อนกันยิบยับไปทางด้านไวเปอร์ผมกดโกนแล้วถอยมาเปิดมาซูเปอร์โนวาแล้วมาทำว่าแมนตายผมได้แบ็คไปแล้วตีไข่ไม่ได้ผมเจอคนโพสให้ไข่เยอะมากฮะ แล้วตอนนี้ก็มีการปิงหลบยึกยักกันอยู่ครับนิชาถอยกลับไปก็ปีสกิลรัวๆครับรูบิกสเวนพุ่งเข้าไปสตันยับซอยครับยับซอยโดนสับเน้นๆต่างคนต่างที่สามแล้วก็ใส่เลนกันไปครับ รอดไปก่อนครับยับซอขึ้นนั้นบ่อน้ำไปได้แล้วนี้ครับสเวน stun ยัดลงอีกที ปั๊มปีก็ wave ถอยออกครับผมพิษสแปมต่อเนื่องเรื่อยๆพยายามจะเหนื่อยนะเหนื่อยใครไม่ได้เลยครับก๊อปปี้ครับ skill ครับเนเธอร์ท็อกซินปีด passive ครับลูบิกครับตรงกลางนี้ครับสแนปไฟใส่ตายผมทางด้านลูกหมีเหลาบ้านรัวเสกลูกหมีมาใหม่ครับตีนั่นของทาวเวอร์เทียสี่รอครับเพื่อนครับยันไว้ให้แคนเตอร์บลาสผมก๊อปปี้มาแล้วยิงไปเฮกเปิดไปใส่ด้านปักปักสไลด์ออกไปได้ผมนิกกี้ stun ยัดลงต่อครับสไลด์ช่วยอีกทีเปิดฮาวบอกแฮมเมอร์ไล่อีกครั้งครับผมสเวน stun ยัดไปดิชาตายผมดิชาไม่มีบายครับ ได้ back ไปแล้วสแตมพีดบทเขาย้ำต่ออีกทีแล้ว จี จี ครับ Secret พ่ายไปในเกมแรกครับ พักไปนานเจอทีเด็ดทีม Liquid นะฮะ ได้ไปก่อนครับหนึ่งเกมหนึ่งศูนย์ เดือดเดือดกันไป สามสิบหกต่อสิบเจ็ดครับในช่วงกลางเกมท้ายเกมนี่คือมาเดือดครับผมทางด้านทีม Liquid ครับซึ่งสเวนได้ free farm แบบจัดๆแล้วก็ตายไปแค่เพียงตัวเดียวนะฮะ คุณโนกรที่ห้าดาวคุณเซฟครับร้อยเจ็ดสิบห้าดาวฮะ เกมแรกครับผม
ไทก้าเอาเอ็มวีพีไปเลย
ล่วงหล่นไปฮะพระเจ้า Secret เจอทางด้านโนของ Liquid ครับ ทำให้พระเจ้าได้หลังเลื่อนแล้ว damage ห้าหมื่นสี่ครับทางด้านสเวนนะฮะ รับ damage ไปสี่หมื่นสี่ครับสเวนซูเปอร์แมน ออกเป็น ไมดานมาเร่งตังเลยมั้งทางด้านสเวนนะ เป็น Echo Sabre อัปเกรดเป็น Zero แปดฮะ แล้วออก บี เค บี ไปด้วยครับสบาย ตาม timing ครับสเวนตาม timing จริงๆฝั่งตัวของโรนวิดก็ได้มาโดนหยุดอยู่หลายครั้งครับผมเพราะโดน gank หนักมากครับโรนวิด เป็นสเวนที่ได้ฟาร์มครับ mix and match กันไปนั่นเอง
ซัพพอร์ตคู่เลย
ไวเปอร์ต้นเกมเหมือนจะดูดีครับแต่ต้นเกมจริงๆครับไวเปอร์พอท้ายเกมมา ต้องมาหวังพึ่งแอนติเมตทำ damage ครับซึ่งพอแอนติเมตโดนจับตายหรือว่าจับล็อกเนี่ย ทำให้ตัวที่เหลือเนี่ยไม่มี damage ครับและ combo damage เวทไม่ได้ด้วยเพราะ Snapfire โดนฝั่งตรงข้ามเนี่ย Stampede วิ่งหนีครับผมหรือว่ากด บี เค บี สวนฮะ